สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นLoveTips ของชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน พศ 2563 ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูในช่อง description ด้านล่างได้นะ ทีนี้ LoveTips คืออะไร LoveTips เนี่ยผู้อ่านก็มีความตั้งใจที่จะส่งพลังบวกนะคะ จากการ์ดของไพ่ทั้งหลายของจักรวาลและปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะ และ Angels ทั้งหลายให้กับทุกคู่ในความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นคู่แต่งงาน คู่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคู่ที่คบคุยกันสถานะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ตามนะ พลังงานของ LoveTips จะเป็นคำแนะนำหรือข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนี้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันของ ความรู้สึกนะที่เป็นพลังบวกให้กันและกันด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูผู้อ่านเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะ ภาพรวมของอารมณ์นะ ชาวธาตุน้ำอารมณ์ emotion มาเต็มนะ ช่วงมิถุนา <laughs> คนคนนั้นของคุณคิดเยอะนิดนึง <laughs> คือชาวธาตุน้ำอะไรก็ตามที่คุณแบบ เหมือนเกิดการเยียวยาเกิดการเยียวยาหัวใจ เกิดการพักใจไปช่วงหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะ ณ ขณะนี้มันมีสัญญาณของ Healer of Emotion หมายความว่า มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะได้ตามหัวใจของคุณกลับมางานมิถุนายนสัญญาณสวยนะ คุณเริ่มที่จะ ตามหา หัวใจของตัวเองครั้งหนึ่งนะ การตัดสินใจมันมีภาพของการเลือก มันมีการเลือกนะ มันมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณต้องเลือก หลายๆอย่างในชีวิตเข้ามา แล้วก็มีสัญญาณว่าคุณได้ตัดสินใจ และสิ่งที่คุณเลือกเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ตัดสินใจด้วยความรอบคอบอยู่แล้วนะ และการที่คุณจะต้องใช้เวลาเลือก มันก็จะทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างมันช้าไปกว่าที่ควรจะเป็น แต่ไม่เป็นไร มันก็คือช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำนะ ขอในการตัดสินใจ แองเจลบอกว่าคุณอาจจะอธิษฐานขอหรือว่าขอแนวทางจากปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งที่คุณเคารพนับถือ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ เพราะว่าแองเจลเนี่ยรับรู้และรับฟังสิ่งนั้นเสมอนะ และตอนนี้คุณก็มีสัญญาณ be open to success ละ เพราะว่าหลังจากที่คุณมีสภาวะเยียวยา สภาวะการตัดสินใจที่ดี มันเหมือน มันจะมีอารมณ์ในช่วงมิถุนายน คือคุณจะเริ่มมุ่งมั่นในเรื่องของความสัมพันธ์จริงจังมากขึ้นนะ บางครั้งเราจะ ทุกอย่างมันจริงๆมันคือการมันอยู่ที่เวลาที่เหมาะสมนะ ชีวิตคือการเรียนรู้พอคุณเริ่มเรียนรู้ step ของการเรียนรู้แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าโอเคในอนาคตเรามันคือแค่ณเวลานี้ ปัจจุบันกับอนาคตเท่านั้นที่จะกำหนดความเป็นไปแล้วทำไมเราจะต้องเสียเวลาไปกับอดีตหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ work ใช่ไหม มีสัญญาณของคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาอะไรเข้ามาในชีวิตเราด้วยนะคะเป็นสัญญาณอย่างนี้ คราวนี้ในฝั่งเขาจะคิดเยอะ <laughs> แต่การคิดเยอะของเขาเป็นการคิดในทางที่ดีนะแล้วอารมณ์ความรู้สึกเขาก็เต็มมากๆก็คือว่าเขาเนี่ยยังมอบความรักให้คุณเสมอเลยแล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่เสมอนะมีแล้วก็ที่เป็นคิดเยอะคิดเรื่องอะไรมันเป็นเหมือนมันเป็นช่วงเวลาอะไรบางอย่างที่มันต้องมีการตัดสินใจในชีวิตอย่างรวดเร็วนะกระทันหันเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีการสื่อสารกันอย่างดีมากๆนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็สวยงามนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือจะมีสัญญาณสื่อสารอีกเหมือนกันนอกจากสัญญาณสื่อสารที่สวยงามแล้วมันก็จะมีสัญญาณของการคิดเริ่มอยากจะสร้างความสัมพันธ์นี้ให้ยั่งยืนอาจจะมีการแต่งงาน อาจจะมีการมีบุตรหรืออาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะมันมีสัญญาณนี้ขึ้นมาเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่เขารีรออยู่ก็น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของชาวธาตุน้ำนะเมื่อเขาสามารถที่จะเคลียร์ในความรู้สึกตรงนั้นได้มันเหมือนแผนต่างๆที่เขาวางไว้มันจะชัดเจนขึ้นมากๆเลยนะอันนี้เป็นพลังบวกเหมือนกันที่เราต้องมอบให้กันนะในเมื่อเราจะสร้างพลังให้เขาฮึกเหิมเหมือนเราเราก็จะต้องให้พลังบวกเขาเยอะๆนะคะ ก็คือมอบพลังให้กันเอง <laughs> ผู้อ่านก็ถาม Romance Angel นะว่าจะแนะนำอะไรนะสำหรับคู่ความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ว้าว บอกเลยคนคนนี้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็น past life relationship คือเป็นเหมือนเป็นคู่จากอดีตชาติอะไรเงี้ยคือคุณมีความผูกพันกันมากคุณเคยรู้จักกันมาก่อนนั่นเองนะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์เนี้ย มันมีสัญญาณว่าขอให้ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนั่นหมายความว่า อะไรก็ตามที่ผ่านมาขอให้เรา work on คือขอให้เราดำเนินเหมือนเราตั้งใจ make the effort ก็คือมีความพยายามมีความร่วมมือกันสองคนที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงมากขึ้นเพราะว่าเมื่อคุณ มันเป็นสัญญาณ past life relationship ที่เริ่มมีการ attraction กันแล้วหมายความว่า มันมีการมีสัญญาณในมิถุนายนนี้มันจะมีการ ดึงดูดคู่ความสัมพันธ์ที่มันผูกพันกันมาขณะนี้มันถึงเวลาแล้วที่มันจะดึงดูดคุณสองคนเข้ามา เจอกันจริงๆ หรือว่าคุณสองคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้และพัฒนาให้มันมั่นคงขึ้นน่ะ ว้าว สัญญาณสวยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านก็ ถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะ มันมีพลังงานของการเกิดใหม่จริงๆด้วยนะ Emergent หมายความว่า อะไรก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณสองคนเนี่ย มันเกิดการล่าช้าหรือมันเกิดการคลาดเคลื่อนไปนะ ตอนนี้มันจะ attraction คือมันจะดึงดูดกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณสองคนให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณคือ past life relationship นะคะ คือคุณมีความสัมพันธ์มาตั้งแต่อดีตชาติ คือคุณเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สัญญาณพลังงานสวยมาก มันมีสัญญาณของการเกิดใหม่ของความสัมพันธ์ แล้วก็พลังงานของคุณทั้งคู่เนี่ย attraction จะดึงดูดกันดีมาก เป็นพลังงานที่เหมือนกับจะเสริมพลังซึ่งกันและกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเริ่มความสัมพันธ์นี้แล้ว ขอให้คุณให้พลังบวกซึ่งกันและกัน แล้วสร้างพลังร่วมกันนะ การสร้างพลังร่วมกันมันจะทำให้เกิดความสุข มันจะเกิด celebration มันจะเกิดข่าวดี มันจะเกิดความยินดี ความสุขขึ้นมาในชีวิตเลย ความสัมพันธ์มันต้องสร้างพลังจากคนสองคนนะคะ จะไม่ใช่จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้อยู่เสมอนะ วันหนึ่งถ้า พลังงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ การส่งต่อกัน ดังนั้นยิ่งให้ยิ่งได้โอเค ถ้าเกิดเขามีความสามารถในการสร้างพลังบวกแบบ ยิ่งกว่า X-Men อะไรเงี้ย <laughs> ยิ่งกว่า Superman เขาก็จะสามารถให้คุณได้ตลอดชีวิต แต่ คนเรานะ คนเราเนี่ย เมื่อเรามีพลังของความรัก พลังเราจะเยอะ แต่เมื่อเราไม่ได้รับพลังนั้นกลับคืนมาเลยวันหนึ่งเนี่ย การผลิตพลังของเรามันก็จะน้อยลง <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะมองต่อไปในอนาคตว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง สร้างมันขึ้นมานะ ด้วยคนสองคนนะคะ ด้วยพลังบวกของคุณ ด้วยความสุข emergent หมายความว่ามันเกิดใหม่ขึ้นมาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ สวยมากเลย เป็นพลังของความบริสุทธิ์สดใส ความสุข เหมือนมีความสุขเหมือนเป็นเด็กๆที่มีความสุขร่าเริงอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ มันสดชื่นมากๆเลยนะคะ พลังงานออกมาสวยมากนะ ทีนี้The Eyes of Universe แนะนำ ชาวธาตุน้ำไว้ว่า ว้าว เมื่อคุณมีความสงบในจิตใจ หมายความว่านั่นหมายถึงว่าคุณได้สัมผัสกับความรักแล้ว เมื่อคุณมีพลังการมีชีวิตอยู่ เพื่อกันและกันทั้งคู่แล้วเนี่ย มันจะสวยมากเลย มันจะเกิดความสงบสุขในชีวิต มันจะเกิดความอิ่มใจ มันจะไม่มีการร้อนรน มันจะไม่ทุกข์ทรมานนะ เมื่อนั้นแหละคุณมีความรักอยู่ในหัวใจ มันคือความรักที่ อบอุ่นและเป็นพลังที่สวยงามมากๆนะคะ เมื่อนั้นคุณจะไม่มีความกลัวอีกเลย คุณจะไม่กลัวที่จะขาดความรัก เพราะคุณจะมีชีวิตอยู่เพื่อความรักจริงๆนะคะ และขอให้ มีความตั้งใจ intention ที่ชัดเจน เพราะว่ามันขึ้น make the effort แล้วก็ขึ้นถึง energy flow with my attention นะว่าหมายถึงว่าคุณเยียวยาคุณพักใจแล้วคุณมีพลังเพิ่มขึ้นมากๆ คุณ open to success แล้ว เพราะความสำเร็จจะมาหาคุณในเร็วๆนี้ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเป็น past life relationship นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ครั้งหนึ่ง ทำให้เกิด chemistry เกิดแรงดึงดูดที่สวยงาม มันจะเกิดพลังของการเกิดใหม่ของความสัมพันธ์ที่สวยมากๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุข มีความ innocent แล้วก็ชื่นชมยินดีร่าเริง มีความสุข เพราะสิ่งนี้นั่นแหละ ที่จะทำให้ ชีวิตรักของคุณมีความสงบ มีความสุข มีความเต็มในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกในของเรื่องของความรักด้วยนะคะ และมันสวยงามมาก ขอให้ร่วมมือกันนะ คนสองคนนะคะ โอเคค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งพลังบวกจากการ์ด Universe นะคะ พลังงานจาก Universe จาก Angel ทั้งหลายนะ จากปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติให้กับทุกคนนะคะ ชาวธาตุน้ำ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะ ยังไงเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ